ตัดสินใจถูกต้องมากๆจัดตั้งรัฐบาลผสมเมื่อรัฐบาลได้อยู่ครบสี่ปีพี่น้องประชาชนก็จะให้คะแนนเราเต็มสิบแน่นอนค่ะ
คุณชนินสิบเดือนเนี่ยมันก็ มองได้สองแง่มุมนะตัวเลขมันก็สวยดีว่าอยู่มาเกือบจะครบสิบเดือนแล้วและหลังจากนี้ก็จะทำต่อให้มันคะแนนเต็มสิบให้ได้ในสายตาประชาชนใช่ไหมครับแต่ถ้าหัวหน้าพรรคคุณอุ๊งอิ๊งพูดเมื่อเช้าว่าสิบเดือนนี้ คิดถูกเลยว่าการจัดตั้งรัฐบาลผสมแบบนั้นเนี่ยมันนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงในวันนี้เลยกลายเป็นว่าคนอาจจะลืมไปแล้วการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกลับมาย้อนถูกวิจารณ์อีกรอบหนึ่งไปขุดไอ้ปมเดิมขึ้นมาทำไมอันนี้ในมุมของพรรคเพื่อไทยใครเป็นคนคิดวิธีการสื่อสารแบบนี้ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่การขุดปมเดิมนะครับจริงๆพรรคเพื่อไทยเราเป็นพรรคที่เราตรงไปตรงมากับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตรงใจไม่ตรงใจเราก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำนะครับผมไม่ได้คิดว่าการหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาจะเป็นการทิ่มแทงพรรคแต่มันเป็นการให้เหตุผลให้ชัดเจนเรื่องนี้มันคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะอยู่กับการเมืองไทยไปตลอดดังนั้นการที่เราหยิบมันขึ้นมามาสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจว่าทำไมนะวันนั้นเราจึงจำเป็นต้องตัดสินใจแบบนั้นและนำผลงานในวันนี้มาให้ประชาชนเห็นว่าถ้าเทียบกันถ้าวันนั้นเรารอกับวันนี้ที่เราไม่รอความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนครับ
คือถึงแม้จะไม่หยิบขึ้นมาพูดเอง
ก็มีคนหยิบขึ้นมา
คุณชนินก็คิดว่าในทางการเมืองคนก็ไม่ได้ลืม ยังไงแล้วเพื่อไทยก็ถูกวิจารณ์เรื่องนี้อยู่ดี
ใช่ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่จะมาสู้กับกระแสวิจารณ์เรื่องนี้ได้ก็คือคือผลงาน
นำผลงานมาแสดงให้เห็นครับว่าความจำเป็นณตอนนั้นที่คนจำนวนหนึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเร่งรีบในการตั้งรัฐบาลกับการเปลี่ยนแปลงในวันนี้มันสมเหตุสมผลไหมที่เราเลือกที่จะไม่รอในตอนนั้นครับ
อยากจะคุยในฐานะคนคนสสรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยหน่อยตอนนั้นโอเคคนอาจจะโฟกัสที่ผู้นำของพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านคุณประเสริฐพี่อ้วนภูมิธรรมหรือแม้แต่คุณนุ้งอิงซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเลยนะหมายถึงตอนจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยเราในฐานะคนติดตามการตัดสินใจของผู้บริหารพรรคณวันนั้นน่ะ
ครับ
คิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจแบบนี้
จริงๆมันไม่ใช่การตัดสินใจของผู้บริหารพรรคนะครับในกระบวนการของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมีการประชุมสสอยู่ตลอดและผมเองในฐานะตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นสสด้วยแต่ผมเข้าร่วมประชุมตลอดเราได้รับเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเยอะมากนะครับ ในในสองประเด็นหนึ่งคือเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีปัญหาเต็มไปหมดและเขารู้สึกว่ากระบวนการทางการเมืองที่มันเยินเยอะมันตั้งรัฐบาลไม่ได้สักทีเนี่ยมันเหมือนทุกคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาทำไมไม่รีบตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อมาแก้ปัญหาให้เขากับในประเด็นที่สองคือเนี่ยหลายๆคนก็มองแล้วก็สะท้อนว่าเราเลือกเพื่อไทยให้เรามาเป็นรัฐบาลการเลือกเพื่อไทยมาไม่ได้เลือกเพื่อไทยให้มามายึดถืออุดมการณ์และเป็นฝ่ายค้านอย่างแข็งแรงไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาอยากให้เราเข้ามาแก้ปัญหาให้เขา ดังนั้นมันก็เป็นเสียงสะท้อนของฝั่งพี่ๆสสครับที่คุยกันในที่ประชุมสสการตัดสินใจวันนั้นเป็นการตัดสินใจร่วมกันไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารพรรคหรือว่าผู้ใหญ่ในพรรคเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะต้องข้ามขั้วหรือเราต้องจับกับอีกกลุ่มหนึ่งแต่มันเป็นความจำเป็นจริงๆที่มันสะท้อนผ่านสสขึ้นมาว่าเราควรจะเดินหน้าประเทศได้แล้วครับ
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้แม้ว่าคนที่จะไปจับด้วยอาจจะถูกมองในทางการเมืองว่าเคยอยู่ตรงข้าม
ครับ
กับเพื่อไทย เคยแม้กระทั่งจัดการพรรคเพื่อไทยตอนที่ยังเป็นศัตรูทางการเมืองกันด้วยซ้ำไม่ได้ติดประเด็นนี้หรอ
ติดครับหลายๆคนนะตอนนั้นก็มีการ ตั้งคำถามแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างชัดเจนเหมือนกัน ซึ่งเราก็ยอมรับครับว่าหลังจากการตัดสินใจคราวนั้นมันมีคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยแต่ก็มันเป็นเป็นเสียงส่วนใหญ่แล้วกันนะครับเพราะว่าสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะตอนนั้นก็ ลงมติไปในทางเดียวกันจริงๆว่าหลังจากเราพูดคุยทุกคนแสดงความคิดเห็นแล้วทุกคนก็พูดว่าเราควรจะเร่งตั้งรัฐบาลส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็คาดหวังว่าการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนหรือว่า นโยบายต่างๆที่เราผลักดันได้สำเร็จเนี่ยครับจะสามารถมาชดเชยกับความรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจในคราวนั้นๆได้
ไอ้เรื่องที่เราอาจจะเคยถูกกระทำก็ก็วางกันไว้ก่อน
ใช่ครับ
มุ่งหน้าในแง่ของการทำงานก่อนแต่พอโลกความเป็นจริงเพื่อไทยจะย้อนไปตั้งแต่สมัยไทยรักไทยไม่เคยจัดตั้งรัฐบาลผสมมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับคุณชนินถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในยุคนั้นเนี่ยแต่ก็คงจะตามประวัติศาสตร์ของพรรคมานะไทยรักไทยก็เสียงข้างมากแบบเด็ดขาดนะพลังประชาชนแม้แต่เพื่อไทยยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็ตามเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
ครั้งนี้ก็เห็นอยู่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เต็มไม้เต็มมืออำนาจต่อรองของพรรคร่วมก็มีฉะนั้นมันจะเอาความสำเร็จในอดีตมาวัดในปัจจุบันได้ยังไง
ครับ ก็ ก็ต้องตรงไปตรงมาครับเพราะว่าเราก็ยอมรับความจริงมาตลอดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราไม่ใช่พรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดและเราเองก็ไม่ได้มีไม่ได้มีพรรคใดเลยนะครับได้เสียงชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เราก็ต้องยอมรับครับว่านี่มันเป็นนกลไกที่มันกำลังเปลี่ยนถ่ายไปสู่ประชาธิปไตยที่มากขึ้น ในเมื่อนะตอนนี้เรามีเสียงเท่านี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องร่วมกับกลุ่มอื่นเพื่อจัดตั้งรัฐบาลดังนั้นเนี่ยการดำเนินนโยบายเพื่อให้ได้ตามที่เราคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราเคยทำในอดีตนะครับท่านนายกเองก็พูดหลายครั้งว่าแกประเมินสถานการณ์ก่อนจะเข้ามาเป็นนายกไว้อย่างหนึ่งแต่พอเข้ามาเป็นเนี่ยมันมีข้อจำกัดอีกหลายอย่างที่ไม่ได้สามารถทำให้เราทำได้อย่างรวดเร็วทันทีแต่ก็ต้องเรียนรู้ไปกับมันครับเราก็เปลี่ยนตัวปรับตัวแล้วก็หลายๆอย่างพรรคร่วมเองอะครับก็มีการพูดคุยกันตลอดดังนั้นเนี่ยหลายๆนโยบายที่เราประกาศเป็นนโยบายรัฐบาลมันเปลี่ยนสภาพนะครับไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนเป็นนโยบายรัฐบาลความรับผิดชอบก็คือรัฐมนตรีทุกคนหรือว่าทุกพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลด้วยกัน ดังนั้นเราก็ต้องต้องเชื่อใจกันครับแล้วก็หลายๆทีเราก็จะต้อง พึ่งพากัน ดังนั้นเราก็ต้องคาดหวังว่าเขาจะสนองนโยบายของรัฐบาลด้วย ไม่ได้ว่าจะเป็นรัฐนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่งเท่านั้นครับ
ก็ก็ก็ต้องนำการเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำให้พรรคร่วมมันทำงานร่วมกันให้ได้ต่อไปแม้จะไม่เคยอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ก็ตาม
ใช่ครับ